ไปร้อนไปทุกอย่างเลยไปร้อนไปคุณแน่ถึงใจแล่คาณไปร้อนคาณ้าร้านไปร้อาคุณ

Sampai jumpa di ยา,างน้่นมันอยู่วัไท้ายันมันหลดยางได้จะติดยังไงอจิโยก็่นีนี่บอบเม็ดเออทหาไเยนี่มันพลได้หรือพลาดนามเนี่ยเหมือนอ๋อแม่แมมมือง ฟ้าก็แม่เหมือนพอแม่มันบังว่าหลูมมันดลืบใช่ไหมถึงใจแล้วโอเค ชช่เกอบว่าแนวอปลุ่มเก่าเลอะคุณเกือกุนเด่งเกระพูดนะกุระพูดมันน่าเด่งเลยกนใหญ่เนี่วลาแม่มปากกุอ่ะมาช่อเปลาช่มมปายงา่งย่งเจ้ ไปกี่กี่นี่แม่วพายหนิมันเจ็บโลมันเจ็บปล่อยมัน ทีฮะน้ำมือไม่จ็บม่เหียฮะทิ้งไว้ทิ้งไว้ปล่อยบ้านมันเจ็บนั่นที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 ไอ้หมุดาหมุดอ้หาไอ้หมุดปลาอ้หาไอ้หมุดปลาไมุดปลาไอ้มุดปาไอปอ้าดปล้หมาหามุดปลาาไไปลไป

KK! Okay, okay.